การระบาดของโรคโควิดนั้น สร้างปัญหาให้กับเศรษฐกิจไทยมากแค่ไหน รู้จริงเศรษฐกิจไทย การระบาดของโรคโควิดที่รุนแรงต่อเนื่องหลายครั้งทำให้ต้องมีมาตรการจำกัดกิจกรรมของประชาชน จนไม่สามารถจับจ่ายใช้สอย บริโภค หรือทำธุรกิจได้ตามปกติ ส่งผลให้ธุรกิจจำนวนมาก บางส่วนต้องปิดกิจการ และอีกบางส่วนต้องสูญเสียรายได้ทำให้ต้องลดรายจ่าย เช่น ลดการจ้างงาน จึงมีแรงงานจำนวนมากที่ว่างงาน ขาดรายได้ และยังหางานใหม่ได้ยาก ส่งผลให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจน้อยลง และรายได้ของธุรกิจส่วนใหญ่ลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้คนที่มีรายได้ลดลง ก็ต้องนำเงินที่เก็บออมเอาไว้ออกมาใช้ หากเงินออมไม่พอก็ต้องกู้มาเพื่อใช้ดำรงชีวิต จึงทำให้คนจำนวนมากมีหนี้มากขึ้น ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาต่อเนื่อง เพราะในอนาคตเมื่อมีรายได้กลับมา ก็ต้องนำเงินไปใช้คืนหนี้ จนเหลือเงินใช้บริโภคหรือลงทุนได้น้อย เศรษฐกิจก็ฟื้นตัวได้ช้า และหากคนจำนวนมากยังมีหนี้เยอะจนจ่ายคืนไม่ไหว จะทำให้เจ้าหนี้ซึ่งก็คือธนาคาร มีรายได้น้อยลง ขาดสภาพคล่องไปปล่อยกู้ต่อ และส่งผลกระทบกับระบบการเงิน ดังนั้นจะเห็นว่าธนาคารระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น เพราะกลัวหนี้เสียทำให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจยิ่งมีน้อยลงไปอีก นอกจากนี้การที่เศรษฐกิจฟื้นตัวได้ช้า ย่อมส่งผลต่อกำไรของธุรกิจในประเทศทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจ และชะลอการเข้ามาลงทุนในประเทศ ประกอบกับที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่สามารถกลับมาท่องเที่ยวในไทยได้อย่างเต็มที่ทำให้ความต้องการเงินบาทของทั้งนักลงทุนและนักท่องเที่ยวน้อยลง ส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่า และหากเงินบาทยังอ่อนค่าลง จะส่งผลให้คนที่มีหนี้ในสกุลเงินต่างประเทศ มีภาระหนี้สินเยอะขึ้นได้ ดังนั้นในช่วงที่คนมีรายได้ลดลง และเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมีน้อย ภาครัฐจึงต้องเข้ามาใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมีรายได้ และนำไปใช้ให้เงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งหากภาครัฐมีงบประมาณไม่พอ ยังสามารถกู้เงินมาเพื่อใช้กระตุ้นเศรษฐกิจได้อีก โดยภาครัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลัง เพื่อให้สามารถจ่ายคืนหนี้ได้ และในส่วนหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นมากในช่วงโควิดจำเป็นต้องมีนโยบายช่วยปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ เพื่อลดโอกาสในการกลายเป็นหนี้เสีย และไม่เป็นปัญหาต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ